ในเมืองงามเมืองหนึ่งของกรุงสยาม ชื่อเพชรบุรี ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเพชร น้ำใสสะอาดเหมือนหยาดแก้วผลึก มีมรรคาผ่าไปกลาง สองฟากแลสลับสล่าง และล้วนแล้วด้วยเรือนฝากระดานและบ้านตึกออกสะพรั่ง บ้านบางแห่งล้อมด้วยกำแพง เห็นเรือนเห็นสวนดอกไม้ เช้าที่นี่กระไร ไม้ดอกไม้ใบแลสะพรั่ง น่าชื่นใจ ริมถนนชนกำแพง แม้แข็งแรงนี่กระไรนะ ก่อประตู บานก็กรุเหล็กแผ่น ยังมีไม้คร่าวขวางแน่นขันสกรู โจรผู้ร้ายนับร้อยเป็นต้องคอยจู้เข้าไม่ยักได้เป็นอันขาด ถ้าการรักษาบ้านช่องไม่แข็งแรงกวดขันกันถึงเช่นนั้นแล้ว ก็ที่ไหนคุณท่านจะปล่อยคุณลำดวนบุตรสาวสุดสวัสดิ์ของท่าน ออกมาเดินเล่นตามลานบ้าน นั่งเล่นที่แท่นใต้ต้นจันได้ ธรรมเนียมไทย ถ้าลูกสาวผู้มีตระกูลแล้ว เมินเสียเถิดที่บิดามารดาท่านจะปล่อยให้เที่ยวเล่นตามอำเภอใจได้ แต่ใครก็ไม่มีถึงท่านขุนจ่าเมือง มือหวงลูกสาวคนเดียวของท่าน แล้วเป็นถึงลือ มิใช่ท่านจะมักใหญ่ไฟสูงกำเริบเสบสารทะยานเอื้อมให้เกินสักเมื่อไร ถึงบุตรสาวท่านสวยกำลังสาว ท่านก็รู้สึกสำนึก ว่าคนบ้านนอกคอกนาอย่างท่าน จะหาลูกเขยได้อย่างดีที่สุดเพียงแค่ไหน ด้วยท่านเลือกคู่สำรองไว้ให้ลูกสาวเสร็จแล้ว คนชอบกระซิบถามกันนักว่าใคร ใคร หลวงอะไร ลูกเจ้าพระยาหรือ เจ้าคุณพระยาอะไร ทำราชการอยู่กระทรวงไหน ล้วนแต่สิ้นสงสัย เชื่อเสียว่าคงเป็นคนในบางกอกแน่ แต่ไม่ยักใช่ ชาวเมืองเพชรด้วยกันนั่นเอง ชื่อคุณขจร คุณขจรบุตรชายคนเดียวของท่านหลวงคลัง สหายเก่าแก่ของท่านขุนจ่าเมือง ฝ่ายข้างท่านหลวงคลังเล่า ก็ปรารถนาอย่างเอกที่จะให้ได้ปลูกฝังบุตรรักของท่าน ให้เนื่องในวงตระกูลที่ดี เป็นที่วางใจได้แต่จะพึงหมายความสวัสดีในภายภาคหน้าเท่านั้น เออ ก็ขันอยู่ น่าพิศวงพอใช้ ที่ทำไมตัวเด็กทั้งสองข้างที่มั่นกันไว้นั้น ถึงเผอิญประจวบใจบิดามารดา ต่างคนต่างรักกันเสียสุดอย่างด้วย ราวกับเป็นคู่สร้างกันมาแต่ปางไหน นัดกันลงมาเกิดในโลกมนุษย์ร่วมสมัยกัน รักกัน ก็มิใช่จะเริ่มรักกันเมื่อรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเมื่อไร รักกันมาแต่แว่ๆก็แทบจะว่าได้ ด้วยแต่เมื่อกระนั้น คุณขจรยังเป็นเด็ก แต่งตัวสวมเสื้อกางเกงติดกัน วิ่งเล่นอยู่กับพวกเด็กลูกบ่าวลูกไพร่ตามถนน มาจนพ้นประตูบ้านท่านหลวงคลังผู้บิดา ฝ่ายข้างคุณลำดวนก็นั่งรถใส่พี่เลี้ยง เขาพาไปเที่ยวเล่นเย็นๆตามถนน ท่านขุนจ่าเมืองท่านตามใจถนอมลูกท่านนัก เข้าไปบางกอกคิดถึงลูก ซื้อรถใสที่ห้างฝรั่งออกมาฝาก คุณลำดวนก็กำลังตื่น พอตกบ่ายๆ รบพี่เลี้ยงให้พาเที่ยวแต่งตัวก็น่าเอ็นดูเอ็นดู สวมเสื้อฝรั่งสีชมพูอ่อนหมวกแพรขาวถุงเท้าไหมพรมรองเท้าหนังน้อยๆอุ้มตุ๊กตาออสยิ้มแต้ไปบนรถ คุณขจรแรกเห็นก็เกิดความรักน้องหญิงต่างบ้าน มีกระใจเอาลูกบอลยางมาส่งให้เฉยๆ ข้างคุณลำดวนก็ให้ออกรักตอบมากเหมือนกัน ไม่ว่าจะได้ตุ๊กตาหรือลูกกวดอย่างใดที่คุณพ่อให้ เป็นแบ่งเอามาฝากคุณพี่ขจรเสมอๆ เหมือนใจสองใจแต่ความคิดอันเดียวกัน เป็นเทพสังหรณ์ และทั้งรักกันมาแต่เวลายังเยาว์นั้น ไม่มีเวลาขุ่นแค้นเคืองกันสักขณะ จนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวขึ้นด้วยกัน น้ำใจรักนั้นก็ค่อยเปลี่ยนค่อยแปลงมาเป็นน้ำใจเสน่ห์ และเฉียวฉุนรุนแรงขึ้นทุกคืนทุกวัน การสิ่งใดๆก็เรียบร้อยเจริญมา จนวันวิวาก็ยังแต่จะหาฤกษ์เท่านั้น แทนที่จะปลูกหออย่างโบราณ ท่านหลวงคลังท่านยกที่บ้านของท่านแห่งหนึ่งริมแม่น้ำ อีกด้านหนึ่งออกถนน และสร้างเรือนฝากระดานสองชั้นทาสีอย่างฝีมือช่างสำคัญจ้างออกมาแต่กรุงเทพ ทั้งแบบแผนท่านก็จ้างฝรั่งนายช่างคิดเขียน พอเรือนนั้นแล้ว ท่านให้การสร้างสวนในลานบ้าน ทั้งเครื่องตั้งแต่งแต่ละล้วนไปด้วยว่าจ้างที่คุกในกรุงเทพ และสั่งมาจากเมืองนอกก็มี ไม่ได้คิดเสียดมเสียดาย คิดแต่จะปลูกฝังให้บุตรมีความสุขสำราญสืบไปเท่านั้น เครื่องเรือนรือ ข้างท่านขุนจ่าเมืองเป็นธุระจัดเอง เตียงนอนทองเหลืองใหญ่มุ้งแพร เครื่องแป้งกระโถนขันน้ำกระบะหมากล้วนแต่เครื่องนาค ใช้ทองคำแต่หีบหมากกับขันล้างหน้าเท่านั้นทั้งสร้างเครื่องแต่งตัวซื้อเพชรทับทิมมรกตบุษราคัมนิลโอปอ และไข่มุก ส่งไปจ้างครูช่างทอง ทำทั้งแหวนตุ้มหูสร้อยคอสร้อยข้อมือนาฬิกา เข็มกลัดต่างๆถอดเปลี่ยนกันได้เป็นหีบโต โดนเข้าเป็นหลายหาบเหมือนกัน ที่สุดจนเครื่องกินโถถ้วยโอจานเครื่องครัว ก็พินิจบรรจงดูให้ทำเองสารพัด ทั้งสองข้างต่างตระเตรียมกันเป็นการใหญ่ และพร้อมเพรียงกันแล้วทั้งสองฝ่าย แต่น่าเสียใจเป็นยามเคราะห์ของคู่เข็นใจ เผอิญเกิดเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยขึ้นเฉยๆ โดยไม่พอที่จะพอทางเลย นี่แหละเขาว่ายามเคราะห์ละ สิ่งไรที่ไม่น่าจะเป็นก็บังเอิญเป็นขึ้นได้ทุกอย่าง วันหนึ่งท่านหลวงคลังกับคุณขจรนั่งรับประทานข้าวด้วยกันอยู่ดีๆ ครั้นอิ่มหนำสำราญแล้ว ก็นั่งเล่นหมากรุกหัวร่อต่อกระซิกกันอยู่ดีๆเหมือนกัน แต่อย่างไรสักครู่หนึ่งเกิดเป็นปากเสียงกันขึ้นลอยๆ หาแรกนะ เป็นแต่โต้เถียงกันอย่างสัมมาคารวะ สักหน่อยกลายเป็นเสียงโทโสโมโหกันขึ้น แหวหวาเอตโร ไม่ทันไรกลายเป็นโกรธกันอย่างร้ายแรงประกาศสงครามขึ้นได้เฉยๆ ข้างคุณขจรบุตรหาว่าท่านบิดาเอาเปรียบโยกเยกแต่อย่างไร ลงท้ายกลายเป็นว่า ก็อีเล่นกันเล็กๆน้อยๆเท่านี้ ไม่ควรคุณพ่อจะโกงผมนี่นาไปได้ ข้างท่านหลวงคลังก็ลุกขึ้นเต้นโครมโครมด่าลูกว่าโกหกใส่ความแต่อย่างไรใช้คำหยาบเข้าหยาบเข้า จนเสียกิริยาผู้ดีไปได้ ลงท้ายคว้ากระดานหมากรุก จะแพ่นศีรษะคุณขจรคุณขจรก็วิ่งหนีออกจากบ้านไป ท่านบิดาก็วิ่งไล่ตามสิ้นอับสิ้นอาย แต่ท่านเป็นคนสูงอายุพอเหนื่อยก็ต้องหยุดหอบหวนกลับเข้าบ้านเอง ที่สุดของเรื่องที่วิวาทกันนี้กลายเป็นถอนมั่นในระหว่างคุณขจรและคุณลำดวนเลิกกันเป็นขาดเด็ด บ้านหอและเครื่องเหย้าม้าเรือนก็เตรียมค้างหมด เมื่อคุณขจรได้สติเข้ามากราบเท้าคุณพ่อขอโทษอ้อนวอนเท่าไรท่านหลวงคลังก็ฮึดเสียท่าเดียว ตอบคำเดียวแต่ว่ากูไม่รู้ไม่ชี้เท่านั้น ข้างคุณลำดวนสาวน้องถึงจะร้องไห้ร้องห่มตีโพยตีพาย ทั้งท่านขุนจ่าเมืองและท่านเทียบมารดาจะสงสารสักปานใด ก็ไม่รู้ที่จะทำอย่างไรได้ ด้วยท่านหลวงคลังท่านตัดลูกของท่านได้ไม่สังเวชข้างเจ้าสาวที่รักลูกชายของท่านเสียจนหลงไหลแล้วนั้นบ้างสักนิด หนังสือสัญญาที่บิดามารดาทั้งข้างเจ้าบ่าวเจ้าสาวทำไว้ต่อกันในการที่จะแต่งงาน ว่าด้วยจะยกทรัพย์สมบัติให้ท่านก็เรียกไปฉีกเสียหมด บ้านหอที่ตกแต่งไว้พร้อมแล้วสำหรับจะเป็นรังสวรรค์ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวสุดสวาทนั้นท่านก็ให้ฝรั่งเช่าเสียเงียบยังซ้ำร้ายใหญ่ท่านห้ามคู่รักทั้งสองชีวิตนั้นไม่ให้พูดจาวิสาสะกันอีกต่อไปสักคำหนึ่งจนกว่าท่านหลวงคลังจะหาชีวิตใหม่ บางทีจะร้ายแก่คุณขจรยิ่งกว่าข้างคุณลำดวน ด้วยคุณลำดวนเธออาจจะร้องไห้หญิงหญิงพี่ไรรำพันของเธออยู่ได้ไม่มีใครเป็นเจ้าหัวใจ ข้างคุณขจรทำอย่างนั้นบ้างที่ไหนไหว ถึงเช่นนั้นก็น่าสงสารเสียเป็นที่สุด เห็นแต่เธอนั่งสะอื้นกระซิกกระซิกอยู่แต่ที่แท่นใต้ต้นจันยังค่ำๆเธอกลืนเข้าไม่ลงคอได้แต่แป้งเปียกที่นางขลิบข้าวเปียกผสมน้ำตาลตรวจหวานปะแล่มปะแล่ม มาวิงวอนให้รับประทานบ้างเท่านั้น ใครไปมาหาสู่เธอก็บอกเปิดไม่ขอพบขอปะ ข้างคุณแม่มารดาก็พลอยตาเปียกตาแฉะไปด้วย ด้วยฤทธิ์สงสารลูกสาวทั้งท่านขุนจ่าเมืองบิดาก็ออกเศร้าโศกเสียดายหมายจะปลูกฝังให้เป็นพักผล ก็ไม่สมคิด แต่คุณขจรนั้นเป็นคนเจ้าโทสะ ความรู้สึกค่อนจะแรงมาก รู้สึกความอยุติธรรมที่ท่านผู้ใหญ่ทำแก่ตัวร้ายแรงเหลือเหตุน่าน้อยใจนักทั้งน่าแค้นนักด้วยแต่ตัวเธอเป็นผู้น้อยครั้นจะทำห้าวหักหาญไปก็จะมีแต่คำครหา ทั้งเธอคิดเห็นว่าถ้อยคำของท่านบิดาโกรธบุตรนั้น ไม่จำเป็นจะต้องถืออย่างกฎหมายแผ่นดินเพราะฉะนั้นเธอจึงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เสีย เคยทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ไม่ว่าการงานของท่านหลวงคลังที่เคยใช้เธอมาแต่ก่อนอย่างไร ถึงท่านจะไม่ออกปากก็แข็งใจหน้าด้านเข้าไปทำอย่างปกติแต่ก่อนเป็นแต่ถ้าจะแอบเข้าไปประจบประแจงหาโอกาสพูดจาอะไรแก่ท่านบิดาในที่ระโหฐานขึ้นมาล่ะ พอท่านเห็นท่าเป็นโบกมือไล่คุณขจรก็ต้องถอยออกมาทุกที คุณลำดวนก็มีแต่โศกแต่เศร้าทวีขึ้น แต่ข้างคุณขจรก็มีแต่แค้นแต่น้อยใจทวีขึ้น ทุกเที่ยวถอนใจใหญ่ คุณลำดวนทอดตัวตามแต่จะเป็นสิ้นหวังเสียหมดแล้วแต่ข้างคุณขจรกลับเริ่มคิดยอกย้อนหาทางลับที่จะได้พบปะกัน ไม่ทอดอาลัยยอมอับจน ในที่สุดคุณขจรลอบติดสินบนนางคลิปพี่เลี้ยง ให้ช่วยปิดความลับ และรับสื่อสารถึงสาวคู่ชีวิต เธอมอบจดหมายให้นางสุภลักษณ์คลิป แอบเอาเข้าไปให้คุณนายในจดหมายนั้นเธอวิงวอนขอให้คุณนายลอบหนีลงมาจากตึกในคืนวันนั้น และให้คอยพบเธออยู่ที่แท่นใต้ต้นจันทร์ในสวนในกำแพงบ้านให้จงได้ คุณลำดวนเธอยังไม่เคยทำอะไรล่วงเกินบิดามารดามาสักครั้งหนึ่งตั้งแต่เกิดมาเป็นตัว รู้สึกโทษผิดร้ายเรี่ยวแรงเท่ากันกับโทษผู้ร้ายฆ่ามนุษย์ตายด้วยเจตนา เมื่อขณะเธอแอบลอบออกมาจากตึกทางประตูเล็กหลังเรือนเพื่อจะพบคู่รักโดยสุดจะขัดกันได้ แต่ถึงแสนกลัวแสนขยาดสักปานใดหัวใจเจ้าแม่นาคเต้นตึก ตึกตึกเสียแสนแรง ด้วยหวังที่คิดว่าจะได้เห็นหน้าคุณขจรอีกสักครั้งหนึ่งและเมื่อในที่สุดเธอมองไปเห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มคลานขึ้นมาบนกำแพงบ้านหยุดอยู่บนกำแพงสักครู่หนึ่งพอเอาเชือกผูกขอเกี่ยวกำแพงไว้แล้ว ก็ค่อยๆรูดโหนตัวลงมาถึงในสวนได้ เธอใจสั่นริกๆจะร้องตะโกนออกไปดังๆเสียให้ได้ สู้ฝืนใจกระซิบทัก คุณพี่ขจร คุณลำดวนเธอพูดพาวๆ โอ้คุณพี่ขจร คุณพี่ขจรของน้อง มันค่อนอยู่ข้างจะผิดนะที่น้องกล้าหาญออกมาหาถึงนี่ เรารักกันสองคนจนได้มั่นกันครั้งหนึ่งแล้ว ควรหรือจะต้องกลับกลายเป็นคนอื่นกันไปเสียได้ น้องไม่ออกมาก็จะให้น้องทำอย่างไร หัวใจน้องมีขาดลงร้อนๆหรือ แต่พ่อคุณขจรย่องเข้ามาถึงตัวคว้ามือได้ก็ชูขึ้นจูบ ข้างคุณลำดวนลืมผิดร้ายตายเป็นเสียสิ้นแล้ว รู้สึกแต่ว่าตัวเธอได้พบคู่รักของเธอชื่นใจกันอยู่เท่านั้น ค่ำวันนั้นและเป็นราตรีที่คู่นี้ลอบเข้ามาหากันเป็นครั้งแรก แต่ไม่ใช่ครั้งท้ายดอกหนา คืนนี้แล้วก็คืนนั้นเนืองๆกันไป เวลาท่านผู้ใหญ่หลับกันแล้วบ้านคุณขจรก็อยู่ไกลกันกับบ้านคุณลำดวน แต่กระนั้นแต่พอคุณพ่อหลวงคลังไหว้พระสเจ้าเข้านอนหลับตุ้ยแล้ว เป็นรอบมาหาแม่ดวงชีวาน้อยไม่ได้ขาดสักราตรี คุณขจรและคุณลำดวน นั่งเคล้าคลอเคลียกันอยู่บนแท่นศิลาใต้ต้นจันทร์ในสวนบ้านท่านขุนจ่าเมืองอย่างสำราญ และสนิทสนมกันเสียยิ่งกว่าแต่ก่อนแต่ไรเมื่อครั้งยังไม่ห้ามห่วงขึ้นไปเสียอีก ข้างนางคลิปก็จ้าละวันไม่เป็นอันหลับอันนอน เวลานายลงไปในสวนละ เป็นแอบมายืนมองอยู่ข้างประตูเล็กหลังเรือน เอาเป็นกงเป็นการเสียอย่างสนุกสนาน บางคืนเห็นท่านหยอกเอินอันกระชั้นชิดน่าใจหายละ เลยนึกขึ้นมาถึงทิดเอี่ยมที่ตาย ต้องเอาชายผ้าห่มขึ้นเช็ดหน้าน้ำตาตกอกคล้อยพลอยใจเต้นตึก ตึก ตึกตึกเสมอนอกไปด้วยก็มี การทั้งปวงนี้เคราะห์ดีผีคุ้มเป็นไปโดยดีมาพักหนึ่งแต่ก็ยังไม่พ้นเคราะห์ร้ายตายขุมมาตามสังหารทัน เมื่อคืนวันหนึ่งคุณลำดวนได้ใจลอบออกมานั่งคอยคุณขจรอยู่ใต้ต้นจันในสวน เธอเอียงหูคอยฟังได้ยินเสียงคนปีนกำแพงแกรกๆอยู่เหมือนอย่างเคยมาทุกๆคราวนัด ประเดี๋ยวแลเห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มโผล่ขึ้นมาบนยอดกำแพงแล้ว เผอิญพระจันทร์เจ้าเอ๋ย ก็น่าน้อยใจนักหลบเข้าเมฆไปเสียได้ เธอเพ่งดูตาไม่กระพริบ ก็พอพระจันทร์กลัวเธอจะโกรธหรือกระไร จึงรีบแหวกเมฆฉายแสงส่องให้เธอเห็นประทีปแก้วเจียระไน เห็นใครขยุกขยิกที่จะหย่อนเชือกลงมาข้างในสวน โอ้ยอะไร เสียงหน้าพิลึกสะพรึงกลัวกรอกเข้าไปในโสตเธอจนกบหูขนลุกขนพองสยองใจวาบวาบตัวสั่นรือรุบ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  เจียนจะล้มสลบลงเสียให้ได้แล้ว ด้วยแลไปเห็นคนที่บนกำแพงกลับหายไปไม่ไต่เชือกลงมาในสวนเหมือนคืนก่อนๆและเสียงดังสะท้านที่นอกกำแพงตึกใหญ่ เหมือนใครทิ้งกระสอบข้าวตกลงเธอฟังฟังหวังว่าจะได้ยินเสียงครวญคราง ก็เออ เงียบหาย ตาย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 เกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นอีกแล้วก็ไม่รู้เธอตกตะลึงงันอยู่เป็นนาน คุณขจรเหยียบกำแพงพลาดเลยตกอุบลงไปฟุบอยู่ในกอหญ้าเชิงกำแพง สลบแน่สิ้นสมปฤดีอยู่สักครู่ ข้างคุณลำดวนตกใจเจียนจะคลั่ง ได้แต่ยกมือขึ้นไหว้บนบวงผีสางเทวดาอารักษ์ ภาวนาช่วยอยู่แต่ในใจ สิ้นคิดมิรู้ที่จะช่วยเหลือกันอย่างไรได้ ได้แต่บ่นอยู่คำเดียวว่าเจ้าประคุณเจ้าประคุณเจ้าประคุณ เดชะบุญคุณพระช่วย เท่านั้นซ้ำๆอยู่ ปากสั่นคอสั่น อีนางพี่เลี้ยงของเธอ ที่เป็นเจ้ากี้เจ้าการคอยแอบมองอยู่ แลเห็นอยู่กับตาด้วยทั้งสิ้นแล้วเหมือนกัน และยืนงันอยู่เป็นครู่เหมือนกัน ครั้นได้สติออกได้ก็รีบวิ่งโย่งๆออกมากลางสวนดอกไม้ แต่ทั้งคุณแม่คุณนายและนางพี่เลี้ยงทั้งคู่ ก็หมดปัญญา ไม่รู้ที่ว่าจะทำอย่างไรดี ต่างคนต่างแลดูตากันงันอยู่อีกเป็นนาน นางสุภลักษณ์ยักษ์สีขลิบ เป็นชาวบ้านนอกเมื่อยังรุ่นรุ่นเคยไถนาคราดนา ให้พ่อแม่เขยงอ้วนล่ำกำลังทะมัดทะแมง นึกขึ้นมาได้อย่างหนึ่ง ก็รีบไปปีนต้นจันต้นริมกำแพงขึ้นไปจนสูงแลลงไปเห็นข้างนอกกำแพงบ้านได้ถนัด ทั้งแสงเดือนก็สว่างแต่กระนั้น มองลงไปไม่แลเห็นอะไรสักนิด เงี่ยหูฟังได้ยินแต่เสียงอะไรแกรกแกรกอยู่ข้างหญ้ารกๆนั่น และเสียงครางอุยอุยอุย คุณขจรเขอ นางคลิบกระซิบเรียกค่อยๆ ตอบอีฉันหน่อยเถอะค่ะ ถ้าคุณยังพอพูดได้คุณขจรเขอ คุณนายของอีฉันเธอเกือบจะตกใจตายอยู่แล้ว คุณขจรเขอคุณขจรเขอ เสียงเครือเครืออ่อยๆร้องตอบขึ้นมาว่า โอ้ย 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 ฝากรักของฉัน ไปถึงคุณนายของพี่คลิบด้วยเถิด โอ้ย โอ้ย ฉันไม่สู้เจ็บมากนักหรอก แต่ทว่าฉันกลับไปบ้านเสียเดี๋ยวนี้เห็นจะดีกว่า โอ้ย ฉันวิตกว่า เสียงตึงเมื่อตะกี้ มันจะทำความ โอ้ย โอ้ย นางคลิบลงจากต้นจันได้ก็วิ่งแร่เข้าบ้านมาบอกคุณนาย จูงมือกันสาวเท้าเย่ากลับไปบ้านเรือนทันที คุณลำดวนตกใจขวัญหนีดีฟอไม่เป็นสติอารมณ์ เธอรู้ได้ดีเทียวว่าคุณขจรคงจะเจ็บมากกว่าคำที่เธอสารภาพ และการข้อนี้ก็จริงเหมือนเธอคาดจริงๆแขนคุณขจรหักร่องแร่งทั้งบอบช้ำ รู้สึกเจ็บปวดปางตายจวนจะสลบเสียให้ได้จนเดินก็ไม่ไหวแข้งขาขัดไปหมด ได้แต่กัดแกรกๆไปตามประสาลำเค็ญใจความหวังของเธอมีอย่างเดียวแต่คิดจะใคร่ไปเสียให้ห่างพ้นจากบ้านขุนจ่าเมือง ให้พอที่จะกันไม่ให้มีเสียงใครสงสัยกินใจ ในการที่เธอเกิดเหตุขึ้นนั้นได้ หน่อยจะรู้ว่าเธอปีนขึ้นหาลูกสาวขุนจ่าเมือง เป็นราคีแก่ที่รักและรักยิ่งกว่าชีวิตของเธอเอง ความพยายามทีแรกก็อุตส่าห์ถัดแหวกรกออกถนนหลวง แล้วก็รีบถัดไปโดยหวังว่าคงจะหาใครช่วยได้ ก่อนเธอสิ้นกำลังพูดจากระดิกกระเดี้ยไม่ได้เสียแล้ว ในที่สุดถัดมาตามถนนที่มืดมองขึ้นไปบนเรือนแถวตามริมถนน ก็ปิดประตูนอนกันมืดหมดแล้วแต่เป็นบุญนัก ที่เรือนแถวสองชั้นหลังข้างหน้าไม่สู้ไกลนัก เห็นหน้าต่างแง้มและมีแสงไฟอยู่ เพื่อนก็ค่อยๆถัดกระชั้นเข้าไปเรือนแถวห้องนั้นอยู่ริมถนน เห็นหน้าถังยังเปิดอยู่สองแผ่นเอียงหูฟังได้ยินเสียงคนยังตื่นอยู่ข้างในเรี่ยวแรงเธอก็เจียนจะจอดหัวใจก็ริกริกหน้าก็วูวู ดูท่าจะสลบลงในไม่ช้าเสียแน่ เธอก็สู้พยายามใช้กำลังที่เหลืออยู่แม้น้อย ช่วยพยุงตัวเธอถัดลากเข้าไปในหน้าถังข้างในห้อง พอถึงเชิงบันไดที่จะขึ้นไปข้างบนเท่านั้น ก็ล้มซบสิ้นกำลังลงคาที่ ขณะนั้นก็จำเพาะมีตาแปะแก่นุ่งแต่กางเกงเนื้อแกะมือหนึ่งถือเทียน อีกมือหนึ่งถือไม้ตะพดโต วิ่งลงกระไดงัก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 ลงมาจากข้างบน ร้องโลเลโลเลอึงลงมาแต่พอโผล่จะลงกระไดว่า ขโมยปล้นราผู้ร้ายรา ช่วยรวยตำรวจตำรวจโต้หลงรา ตาแปะแก่คนนี้แกชื่อจีนเล่าถึง เป็นคนขี้ตระหนี่ถึงลือ ตาแกตั้งร้านชำขายของต่างๆ ตาแกเจี๊ยอาเพี้ยนแล้วก็งุดเคเก้มาแต่สองทุ่ม พอตกใจตื่นขึ้นเห็นไอ้ผู้ร้ายสองคนเข้าไปคว้างอยู่ในห้องของแก ไอ้ผู้ร้ายคนหนึ่งกรากเข้าปล้ำจะบีบอะไรแก ข้างไอ้อีกคนหนึ่ง กรากเข้าเอาขวานผ่ากำปั้นของแก ตาแปะมหาตรณีไม่คิดชีวิตต่อสู้ปล้ำคลุกคลักอยู่กับไอ้ผู้ร้ายจนเต็มกำลัง ฤทธิ์ที่ตื่นตายเสียดายพ่อเจ้าประคุณเงิน ตาแกทะลึ่งลุกขึ้นคว้าไม้ตะพดที่แกซ่อนไว้ใต้หมอนมาเสมอๆได้ แพ่นหัวไอ้ผู้ร้ายคนหนึ่งลงไปเต็มเหนียว แต่มันยกแขนขึ้นรับเห็นแขนห้อยร่องแร่งที่จะหักแต่อีกมือหนึ่งของไอ้คนนั้นมันยังมี ทั้งยังมีอีกสองมือที่ไอ้คนที่ผ่าเอากำปั้นอยู่ มันก็กระชากเอาไม้ตะพดจากมือตะแปะไปได้ประเคนส่งเข้าไปที่เล่าตาลงไปดิ้นเด็กๆกลิ้งโคโลอยู่ที่หน้ากำปั้นสิ้นสติหายใจฟีๆอยู่แทบปางตาย แต่พอแกฟื้นสติตาแกนึกว่าลงไปอยู่ในมหานรกแล้ว ด้วยมืดไม่เห็นอะไร เอามือคลำพบหางหนูนิดยังติดอยู่ที่ท้ายทอย ตาแกจึงรู้ว่า ยังบ่ซีหนอ แกเลยหัวร่อเฮ่อเฮ่อทะลึ่งลุกขึ้นดีใจพอใช้ เอื้อมมือคลำคลำไปข้างตะเกียงฟืนพบไม้ขีดแลเทียนเข้า จึงขีดจุด ฉวยตะพดได้ก็เดินซุ่มซ่ามลงกระไดมาเจอคนซบอยู่เชิงกระไดก็แน่ใจว่าไอ้ผู้ร้ายถูกตีตายอยู่คาที่ ยิ่งดีใจถึงขนาด เสียงตาแปะตะโกนเอตโรนั้น ไม่ช้าก็มีคนมาช่วยเยอะ ตาแปะก็เล่าเรื่องราวของแกให้เขาฟังแต่นั่นแหละ มันก็ตามธรรมเนียมอย่าให้ขาดได้ อวดเก่งต่อแต้มเอาตามใจ สดแต่ให้ตาแกเก่งละก็เป็นแล้วกันที แกเล่าว่าไอ้ผู้ร้ายสองคนมันกลุ่มรุมเล่นเอาแกแกสู้คนเดียวตีมันแขนหัก หรือหัวบุบไปคนหนึ่ง นั่งอัวถีบอีมัง ตกกะไลลงมากิ้งโคโลอยู่ลี่ลือเห็นไหม ช้าก่อนเท่าแก แต่นี่คุณขจรบุตรท่านหลวงคลังนี่นะ เสียงคนที่มารุมอยู่ออกแน่นร้องขึ้นคนหนึ่ง ท่านไม่เป็นขโมยแน่ละเล่าตา คุงลายคุงลายอ้วไม่รู้ลูกหลวงคังหลวงแคงอะไรอ้วก็ไม่รู้ อ้ายลีมังขโมยอ้ว อ้วจำอีมังไล่นี่นอ หรือว่าลาย ตาแปะเล่าถึงยักหน้ายักตาทำตาพองเถียง เมื่อตาแปะเจ้าของร้านแกยืนยันอยู่อย่างนี้คุณขจรเข็นใจคนพิการก็ต้องหามไปเรือนจำ เป็นนามคุณขจรจึงได้ทราบว่าเธอต้องหาว่ากระไร แต่เมื่อเธอทราบชัดแล้วถึงร่างกายเธอจะทุพพลภาพหัวใจเธอก็มีสติดี เธอคิดได้ตั้งใจแน่ทันทีว่า เอาเถอะบาปเคราะห์แล้ว ถึงเราจะต้องทุกข์โทษภัยเป็นประการใดบ้าง ก็ตามแต่บุญแต่กรรมเถิด อัปยศ คุกหรือตารางเล่นกันท่าไหนอีกบ้างก็มา เราต้องขอพยายามอยู่อย่างเดียว แต่ต้องระวังสงวนเกียรติยศของคุณลำดวนคู่รัก มิยอมให้มีราคีขึ้นชื่อเสียง ไม่ขอยอมให้ใครสักคนหนึ่งทราบว่าการที่แขนเราหักนั้นเพราะปีนกำแพงเข้าไปหาคุณลำดวนในเวลาเที่ยงคืนในสวนบ้านบิดาของหล่อน ตามที่ได้นัดแนะกันไว้ตกลงมาดอก ในที่สุดวันชำระความอาญาในระหว่างจีนเล่าถึงโจทก์นายขจรจำเลย เรื่องขึ้นขโมยและทำร้ายร่างกายเจ้าของบ้านนั้นก็มาถึงเข้า แม้ในศาลเมืองเพชรบุรีคนช่างแน่นเสียจริงๆวันนั้น ตำรวจภูธรและเพื่อนบ้านห้องข้างเคียงเป็นพยานโจทก์ ก็เบิกความสมกันหมด ได้เห็นนายขจรแขนหักนอนสลบอยู่แทบเชิงบันไดห้องแถวร้านโจทก์ในคืนวันผู้ร้ายขึ้นมาทำร้ายนั้น นอกจากอ้างความประพฤติดีมาแต่ไรอย่างเดียวเท่านั้นเป็นข้อพิสูจน์ว่าตนไม่ได้เป็นผู้ร้าย แต่การสืบพยานเหล่านี้ ก็ล้วนแต่เพื่อนเนติบัณฑิตรับอาสาเข้ามาสู้คดีให้เอง ตัวคุณขจรเองไม่ขอขยายเรื่องราวอะไรเลยแต่สักคำหนึ่ง นอกจากยืนคำอยู่ว่า ฉันไม่ได้ไปขโมยมันฉันไม่ได้ไปขโมยมันเท่านั้นท่านหลวงคลังผู้บิดาก็เข้าไปนั่งร้องไห้อยู่ในศาลยังกระเด็กอมมือ ท่านขุนจ่าเมืองรักพ่อจำเลยหนุ่มนั้นมานักมาแต่ไรแต่ไร ทั้งช่วยสงสารเจ็บร้อนแทนท่านหลวงเพื่อนเก่าแก่กันเป็นอันมาก ก็นั่งหน้าเศร้าน้ำตาล่อหน่วยอยู่เหมือนกัน ถึงไม่ถึงสะอื้นโฮฮาอย่างท่านหลวงคลัง ยังเหลือแต่จำเลยผู้เป็นนักโทษต้องหาเท่านั้นเอง ยืนตัวแข็งหน้าเฉยสยบเสงี่ยมปกติอยู่ การพิจารณาทั้งปวงก็เป็นอันยุติ เอาเป็นเสร็จสำนวนได้หมดแล้ว ด้วยไม่มีอะไรที่จะพูดได้อีกแล้ว ท่านผู้พิพากษาก็ลงจากบัลลังก์เข้าไปเขียนคำพิพากษาอยู่ในห้อง ไม่มีใครเชื่อกันสักคนว่าจำเลยจะเอาตัวรอดพ้นพระราชอาญาได้ ตามพระราชกำหนดกฎหมายทั้งประกอบด้วยยุติธรรม พอท่านผู้พิพากษากลับขึ้นมาบนบัลลังก์กำลังจะอ่านคำพิพากษา ก็พอเกิดเหหะเหหะอะไร คนรวนกันกลุ่มอยู่ที่ประตูศาล ท่านยกกระบัดต้องกรากออกไปห้ามด้วยมีคนเบียดเสียดแทรกเข้ามากลางห้อง สักครู่หนึ่งคนก็หลีกกันเป็นทาง เห็นคนสองคนแหวกตรงเข้าไปที่บัลลังก์ท่านผู้พิพากษา คนหนึ่งเป็นผู้หญิงเอาผ้าแพรคลุมศีรษะมิด เห็นแต่ลูกตาแจ๋วแหววอีกคนหนึ่งเป็นอีนางบ้านนอก ท่าทางที่จะเป็นบ่าวแต่พอแลไปเห็นคนคู่นั้นท่านขุนจ่าเมืองผู้เฒ่าสะดุ้งโหยง ลุกทะลึ่งขึ้นด้วยฤทธิ์ตกใจ ด้วยท่านจำได้แต่ก่อนเปิดแพรคลุมหน้าว่าคุณลำดวนธิดารักของท่าน ข้างเจ้านักโทษก็เลยพื้นเสียถอนใจใหญ่เฮ่อบน แล้วกัน ก้มหน้าตาตก ไม่ขอแลไปดูแม่สองคนนั้นเสียเลย คุณลำดวนเดินเข้าไปยืนชะแง้หน้าแลดูท่านผู้พิพากษาที่เธอคาดหน้า เห็นนั่งสูงเด่นว่าเห็นจะเป็นตุลาการ ด้วยเธอไม่ประสีประสาในเรื่องลักษณะพิจารณาสาขาคดีตามกฎหมายอย่างใดเลย เธอคิดอย่างเดียวแต่จะช่วยคุณขจรให้พ้นโทษที่จะต้องรับพระราชอาญาโดยหาผิดมิได้เท่านั้น ทั้งอกสั่นขวัญหายเกรงว่าเธอจะมาถึงช้าเกินไปเสียแล้ว เธอไม่รั้งไม่รอขออนุญาต เอ่ยได้ก็พูดตามซื่อสัตย์สุจริตทันทีว่า ได้โปรดเถอะเจ้าค่ะ เธอพูดเสียงเครือเครือสะเทินสะเทิน อีฉันมานี่ หมายจะมาเป็นพยานข้างคุณพี่ขจรเจ้าค่ะ อีฉันทราบว่าเหตุอย่างใดเธอจึงบอบช้ำแขนขาหักเช่นนี้ เธอเป็นเหตุเพราะเห็นแก่อีฉันคนที่เธอไม่พอที่จะเอื้อถึงเพียงนั้นเลย นัดกันว่าเธอจะปีนกำแพงเข้าไปลอบหาอีฉันในสวนของบิดาอีฉันนะเจ้าค่ะ เธอจึงปีนกำแพงอิฐและเธอก้าวพลาดเธอก็ตกลงไป อีฉันเป็นผู้ได้เห็นกำลังเธอตกลงไปกับตาทีเดียว ตัวอีฉันกับนางคลิปพี่เลี้ยงอีฉัน เห็นด้วยกันทั้งคู่และเจ้าค่ะ อีฉันอาจจะชี้แจงให้ท่านเห็นจริง ตามคำที่กราบเรียนนี้ได้ทุกประการ สงสัยตรงไหนก็เชิญโปรดซักถาม สุดแท้แต่จะโปรดเถิดเจ้าประคุณ ขอเอาแต่ยุติธรรมเท่านั้น ท่านขุนจ่าเมืองร้องอู้ฮึมฮึมฮึม ลุกขึ้นเดินงุ่มง่ามข้างท่านหลวงคลังผู้เฒ่าก็ถอนใจใหญ่ร้องเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ทะลึ่งเข้าไปหาขุนจ่าเมือง เราควรที่จะรู้ได้ดีดีเทียวนี่หนอเกลอเอ๋ยท่านว่า เพราะเราก็เคยเป็นหนุ่มมาก่อนเหมือนกัน ครั้นท่านผู้พิพากษาท่านกลับซักถามไอ้ตาแปะขี้ตระหนี่อีก กลับสารภาพว่าที่จริงนั้นเมื่อตาแกได้ตีไอ้ผู้ร้ายแล้วตาแกก็ถูกมันตีเอาล้มสลบอยู่เป็นช้านาน ทั้งสารภาพว่าตาแกไม่ทันได้เห็นหน้าไอ้ผู้ร้ายทั้งสองคน คุณขจรก็ได้รับยุติธรรมของแผ่นดินปล่อยให้เป็นอิสระไปตามเดิมอีกเหมือนแต่ก่อน บัดนี้คุณขจรก็พ้นโทษสมปรารถนาแล้วบัดนี้คุณลำดวนเธอก็ทำตามหน้าที่ของเธอสมบูรณ์แล้ว ยังอยู่แต่ความผิดข้อที่ละเมิดล่วงเกินบิดามารดาบังเกิดเกล้านั้น เป็นมลทินอยู่แก่คุณลำดวนไม่รู้หายเธอก็คลานเข้ามาหมอบตัวสั่นเทาๆอยู่ข้างเท้าท่านบิดาของเธอ กราบลงที่เท้าแล้ว ก็ชะแง้หน้าละห้อยขอโทษอยู่ในที แต่ดูทีท่านบิดาหาได้ถือผิดเครียดแค้นอย่างใดไม่ นี่แน่ท่านหลวง ขุนจ่าเมืองท่านกลับหันหน้าไปพูดกับท่านหลวงคลัง ถึงมาดว่าเราต่างคนต่างจะคิดอย่างไรอย่างไรตามใจของเรา ต่างคนต่างคิดก็ตามทีเถิดแต่ข้าเจ้านะ เห็นว่า บุตรชายของท่านหลวงนะ นับเป็นลูกผู้ดีกล้าหาญซื่อตรงอย่างเอกๆได้คนหนึ่งเทียวหนา ขอรับ ท่านหลวงคลังตอบ กับผมก็อดปากไม่ได้ ต้องขอชม ขอสักการะบูชา ท่านบิดาของแม่หนูแสนกล้าแสนน่าชื่นหัวใจสาวน้อยคนนั้นบ้างเหมือนกัน มันยังเหลืออีกอย่างเดียวเท่านั้นเอง ที่กรอกช่องให้เราจะต้องทำยังไงขอรับท่าน ขุนจ่าเมืองพูด หืม ก็มีแต่อย่างเดียวเท่านั้น ท่านหลวงคลังยื่นมือไปตบตบเข่าขุนจ่าเมืองตับตับ เมื่อท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองข้างต่างพูดจาปรองดองกันเท่านั้นแล้ว ต่างคนก็ต่างไปบ้านพร้อมกันแต่ไม่มีใครแยกไปบ้านท่านหลวงคลัง เป็นแต่รวมกันไปบ้านขุนจ่าเมืองด้วยกันทั้งลูกทั้งพ่อทั้งสองคู่ และได้นัดวันวิวาหะมงคลกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ไม่มีสิบแปดมงกุฎวานอนไหนมาทำลายพิธีได้อีกจนคุณขจรและคุณลำดวน จนคุณขจรและคุณลำดวนชุบชีพให้เกิดเป็นพ่อหนูเสน่ห์น้อยขึ้นมาอีกคนหนึ่งในวงตระกูล ท่านกรมการนอกราชการผู้เฒ่าทั้งสองที่เชื่อมกันด้วยมงคลพิธีที่พระยาโหราธิบดีหาฤกษ์ให้นั้น ทอดกายหมายป้องที่รักถนอม ทุกโทษฐานใดยอมทุกท่า อัปยศก็อดออม อุระร่วมกันเอ่ย ย่อมยั่วใจไพร่หา เฟื่องฟื้นเมืองชม